คนที่เหมาะสมที่สุดในเกมนี้และก็มีความเชี่ยวชาญด้านนี้หนีไม่พ้น ชัชวาลคงอุดมหรือชัดเตาปูนตอนนี้เกมก็ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะตอนนี้ก็อยู่ที่พลเอกประยุทธ์ว่าจะทำหรือไม่ถ้าไม่ทำยืนยันฟันธงฮะ การปลุกกระแสชาตินิยมจะไม่ขึ้นนะฮะจะส่งผลต่อผลคะแนนในการเลือกตั้งประกอบกับ เรื่องของค่าไฟแพง เรื่องการถูกโจมตีอย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะก็คงจะเป็นเรื่องของมูเตลู นะครับของพลเอกประยุทธ์นะฮะซึ่งสื่อมวลชนวิจารณ์กันมากว่าโอ้โหพลเอกประยุทธ์ไปไหนเนี่ยก็มูเตลูตลอดเลยทีเดียว
เหลือไม่กี่วันแล้วเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะให้ทุกคนให้ไตร่ตรองให้ดีนะถ้าเราเดินผิดเรานำพาประเทศชาติไปทางที่ผิด ไม่มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้ว เราจะอยู่กันยังไงอยู่ได้ไหม ไม่ได้นะอันนี้เป็นสมบัติสูงสุดของเรานะครับวันนี้เรามารวมกันวันนี้ได้ เพราะอะไร เดินมารวมไม่ได้เพราะอะไร เดี๋ยวก่อนดิรวมไม่ได้เพราะมีโควิดไงเรา เออแล้วใครแก้ปัญหาโควิด อ่าเพราะเราแก้ปัญหาด้วยวิธีของเราซึ่งทุกคนน่ะนะก็ทุกคนก็เคยเห็นผมในทีวีโทรทัศน์บ่อยๆไอ้ตรงไหนไม่หล่อไม่ดีอย่าไปดูนะอืมบางทีก็มีอารมณ์กันไปบ้างนะ คนเราไม่ใช่พระอิฐพระปูนไงบางทีก็อดทนเหมือนกันนะนี่วันนี้ผมก็ดี พยายามไม่โมโหใครอะนะแต่ความกังวลมันก็เยอะอยู่เหมือนกันเมื่อกี้คุยกับหัวหน้าพรรคมาแต่ทั้งหมดผมคลี่คลายไปด้วยพวกเราทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะมาจาก
ในเชิงปรากฏการณ์นะเราคงเห็นพลเอกประยุทธ์นะในฐานะนายกรัฐมนตรี และ ที่ปรึกษา นะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาตินะก็เดินสายไปทั่วประเทศไปภาคเหนือก็ ไปไหว้พระนเรศวรไปภาคไหนก็ไปไหว้พระนเรศวร เป็นหลักสำคัญแล้วก็ไปกราบ พระประจำจังหวัดนะครับไปกราบพระองค์ต่างๆนะเกิดขึ้นสื่อมวลชนก็วิจารณ์นะว่าพลเอกประยุทธ์กำลังทำพิธีมูเตลู นะฮะทำพิธีมูเตลูแบบนี้นั่นหมายความว่าจะใช้เรื่องของไสยศาสตร์นะเป็นเครื่องมือในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ นะครับที่จะเลือกตั้งนะพลเอกประยุทธ์ก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ไม่ได้เป็นการมูเตลูประเด็นที่น่าสนใจคือพลเอกประยุทธ์กำลังทำอะไร จริงๆดูผิวเผินเรื่องนี้อาจจะมองว่าเป็นมูเตลูหรือว่าการใช้ไสยศาสตร์จริงๆแล้วในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ย เขาเรียกว่าการหาเสียงจากผู้นำทางความคิดนะครับและหลักชาตินิยม พระแกนนำสังเกตไหมฮะพลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่ไปพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใดๆเนี่ยจะไปหาบุคคลสำคัญและที่ได้รับการนับถือยอมรับ ใน จังหวัดนั้นๆนะฮะไปวัดก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงไปวัด ที่คนรู้จัก นะครับไปหาพระ ก็เป็นพระที่คนรู้จักนะ นั่นคือหลักสำคัญเพราะพระหนึ่งรูปเนี่ยถ้าเป็นพระธรรมดาตามวัดก็จะมีศิษยานุศิษย์เนี่ย ประมาณ หนึ่งพัน คนถ้าไปพระ รูปใหญ่ๆคนรู้จักมากๆก็จะมีศิษยานุศิษย์เนี่ยจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวนะนี่คือหลักไม่ใช่เรื่องของมูเตลูมูเตลูคืออะไร คือการทำพิธีทางไสยศาสตร์นะการทำพิธีทางไสยศาสตร์ไสยศาสตร์เนี่ยใช้เวลานาน นะ บางครั้งก็ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันในการทำนะพลเอกประยุทธ์ไปแป๊บเดียวนะเรื่องนี้จึงไม่ใช่มูเตลูแต่ การไปที่ ทำพิธียังพระบรม อนุสาวรีย์เนี่ย ของนะฮะพระนเรศวรเอ่ยนะฮะกษัตริย์รูปต่างๆเนี่ย นะเป็นหลักที่เรียกว่าชาตินิยม หลักชาตินิยมเนี่ย เป็นจุดแข็งที่ผมเรียนมาตลอดนะเป็นจุดแข็งของพลเอกประยุทธ์และเป็นจุดแข็งที่สำคัญมาก นะฮะการเมืองอย่างที่ผมเรียนย้ำมีฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวา ฝ่ายซ้าย นะทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมประชาธิปไตย นะฮะก็จะใช้วาทกรรมนี้ในการต่อต้านนะในส่วนของ ฝ่ายขวานะฮะก็จะใช้หลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญยึดประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญต่างจากฝ่ายซ้ายของใหม่สิ่งใหม่ทำใหม่ต่อต้านเผด็จการต่อต้านการรัฐประหาร เป็นวาทกรรมเชิงต่อต้าน ที่ฝ่ายซ้ายนำมาใช้ นะฮะและจะอ้างประชาธิปไตยว่าประเทศต้องเป็นประชาธิปไตยทั้งที่ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตยนั้นมีประธานาธิบดีเป็นประมุขระบอบประชาธิปไตยมีพระราชาเป็นประมุข การปกครองจึงแตกต่างกัน นั่นหมายความว่าในเชิงงานสังเคราะห์แล้วการที่พลเอกประยุทธ์เดินทางไปลงพื้นที่ต่างๆไปหาพระ นะครับไป พระบรม ราชานุสาวรีย์เนี่ยนะเป็นหลักที่เรียกว่าไปพบกับผู้นำทางความคิดและหลักที่เรียกว่าชาตินิยมซึ่งตอนนี้พลเอกประยุทธ์ทำมาได้ดีระดับหนึ่งแล้วนะ ปลุกกระแสดีขึ้นแล้วแต่จะดีถึงขั้นชนะการเลือกตั้งหรือไม่ยังนะผมเรียนว่ายังนะ วิธีการเดียวที่จะพลเอกประยุทธ์จะชนะการเลือกตั้งได้ต้องนำองค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบต อบจอสมอพปรทสปชนะมารวมกันสร้างกิจกรรมครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแน่นอนคนที่เหมาะสมที่สุดในเกมนี้และก็มีความเชี่ยวชาญด้านนี้หนีไม่พ้นชัชวาลคงอุดมหรือชัดเตาปูนตอนนี้เกมก็ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะตอนนี้ก็อยู่ที่พลเอกประยุทธ์ว่าจะทำหรือไม่ถ้าไม่ทำยืนยันฟันธงฮะ การปลุกกระแสชาตินิยมจะไม่ขึ้นนะฮะจะส่งผลต่อผลคะแนนในการเลือกตั้งประกอบกับ เรื่องของค่าไฟแพง เรื่องการถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องก็จะเป็นประเด็นนะที่พลเอกประยุทธ์นั้นก็จะมีโอกาสพ่ายแพ้มากขึ้นแต่คะแนนนิยมดีขึ้นนะแต่ยังไม่ถึงขั้นจะสามารถเอาชนะอย่างเด็ดขาดได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่สิบของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็นหนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่สิบองค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ